สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหูเพื่อนเอฟซีเวอร์สุๆทุกคนเนาะม่อนี้ก็มาพบมาพอกับเจ้าก็คือเก่าพี่น้องน้องมันนี้การยุให้ยุหน้าคือเก่าแต่น้องมันนี้เจ้าก็กับสีด้งอโลกาเนาะรงรกาซอยเอาซอยอาแต่น้องพี่น้องซอยน้องจีนมื่อนี้ก็เป็นเหมือนที่ซองทีเจ้าก็มาลำหน้าซอยเพื่อนเนาะแต่ว่าตอนแดงสีด้งโรกาเนาะทุกคนกระเดิสีมาอัน พาพาทุกคนมาโลกกาเนาะเดี๋ยวฮาสซีดงไปล็อกกะล้งก่อนเนาะเพราะว่าเจ้าก็กำลังสีดงเนาะกับข้ามเติบเลยได้เนี่เพราะว่าพ้นมันกำลังเศร้าโตกเนาะทุกคนก็เด้อดจีอันกำลังสีดงเนาะปู่นองเย็นเผื่อกาโดกี่คนเนาะเดี๋ยวไป้เจ้าก็สิพาไปเบิ่งเนาะตอนนี้กับแดดออกเนาะหลังจากที่พ้นเศร้าโตก กระเล็ดออกพี่น้องและน้องชายเพสะ,ะดำสงสัยสดีดำสองคนมาหนิเพราะว่าแจา็คแจ็คสีดำเลยโลกเลยเนาะทุกคนเพราะว่าอาเรากโลกกายพุ่นถ้าสีหยางลงเนาะตอนนี้โอ้โออย่างลงมาเนาะพี่น้องบรรยากาศกะเห็นผู้เห็นผา dàn, dàn xì si đầy đồ cả à, dù khỏi nè làm bỏ alo à, lục nó phía nó bác lông, sáng này phốn tốt 3 muỗng โอ้จากกังหันกันบลงคือกันท่านได้สอนพ่อหนาสามสบายดีนะตีสบายดีลงมาลงมาโซนในเรือจ๊กสีแดงเจก๊ออกบอตอนแรงให้นี่เนาะพี่น้องตัวนี้ขาดตั้งแต่เบวงเสาคนแรกนี่วัวเช่าเขาแล้วสี่ให้เนาะเดี๋พี่น้องที่อันนั้น ้าก็แล้วก็น้องลำมือเช้าเนาะล้ก็อีพ่อแน่ก็ได้สิให้ให้ตอกๆแตกๆใหพี่น้องอื่นก็คือสิพุ่นลงให้นั่นเอาล่ะเรากปานันแท้เออขุดหญ้าเนาะบ่แม่นปานันแท้นะายได้เห็นอันนั้นน้องลงเบิ่งหญ้าพุ่นแวบๆอยู่เบื้องนะง เดนน,นอกพี่น้องเป็นหน้าคุยแอมคุยแอมก็มน้องลงเพิ่นก,นกระกระโดกกะตอนสาวเพิ่นกระลำตอนแดงเพิ่นกระโดกกะฮะดีแด้วเฮอแดดบดมันจังบ่แเลดขี้ฟ้าฝนตกะร้ายน้ำชีถชั่วมไนใดด้ามหน้า,า,า,าประทันแหลวนี่น้ำก็มากและเข้าวันเนาะบ่ได้เข้าเมื่อเบิ่งปลาทุกคนคอยกระซี เจ้าคนจีเอาจังไรเดี๋ยวนี้เจ้าพึ่นแสงข่อยรถข่อยดำเดี๋ยวนี้ฮะดำบ่แล้วคือว่าให้ข่อยไปดกซะโอเคเนาะฮากาซีเอากระซีดำหน้าซอยน้องอะไรเนาะทุกคนดำดำสองคนมือว่านี่มือว่านี่หันดำได้คนอยู่มือนี้น้องโตพิ่นกระหายเพิ่นไปดำหน้าซอยน้องอ้อยเนาะน้องอ้อยยังพัฒนาเดี๋ยวสาม

กอลำหน้าไว้ไว้ไว้เพื่อนนี่ทาลำหน้าทาดำหน้าพอเห็นแหละน่นแนละยจะคล่องไคล์เดี๋ยวบอเดี๋ยวเราซอลำหน้าดาสัดเดเออน้องโชคกับบุ้งมาวน่าสีแอบเพิ่มดำหน้ากับบุ้งมา ปาเบิร์ดเลยน้องทุกคนอันนั้นอุ้ยน้ำน้ำน้ำถอดเจนผัดสิไปเอากาะมาลำอีแฟร์กระสิมารมซอยข่อยกับสิไปสิไปดกกาะแดดบ้านี้บดกสบายเดีกอะมัวตัวนี้มันซัมซิคเงี้ เช็วงนีกับอะไรใช่ใช่บ่วงม้ดีกับคำ ายข้างน,นี่ปกติปกติได้กะห่างพอร์กการูกแดดมีคนมาโรกซอยไอยเค้นบอกอะไร <c oughs> น้องค่มันเวดวุ้งหย่านะคือพ้นสิโตขึ้น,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 นแ,แล้วโตขเน,นาะแจ้งยินเลยฉันกตจะนี่นี่มมากคุณแคน

อะไรตั้งเลยทุกคนคืออาวุธเนาะอาวุธไทยชื่อรม่หนมันจชื่่าพี่หย่างใ่ไมะเมือใครชีซอสก็ได้บางีจะมีหวใหม่มัดตาเลย ตอนนี้เฮากอะไรค้นมาลูกกาซอยค้นหนึ่งเนะาะจักไดนจักมัดแต่โซได้จักมัดแต่โซฮะสบายดีนะสีไดสีไดจักมัดโซเหมือนนี่หันโซฮาโซ าเต้ค่ะขนาดสิได้จักหมาดสิคนสอยก็ได้มาลกกมาลกกาซอยดเยด้อ น้องโซเพิ่นยังหน้าหลายดายบ่แล้วจักถือเนาะโซเนาะแม่นบ่โซเอาๆเฮ็ดๆๆคันได้คันได้เต็มอันนั้นมาซื้อกินขนมด้ซด้อขนมอมก่อนนึงกินบ่อู้ปกติเป็นอยู่ด Đây con mai hành để người xí si mát đó người xí si mát yên đó con mai ừ Hàng này còn bò đèo chắc thưa nó đâm nè Nó Đâm xả đây bò bay nó xuống đó Mất nhà bò bưởng ปซ๊บไปดอกเบรื่องนะปุ๊บมันจะมันอยังเ,เออบอไปดอกบังเอ๋ยดอกผัวเออลูกหันก็นได้จะหน่อยจะไปดอกน้ำตอนนั้นมาก,กะคอยได้ซีไปมาเก่าคำเดลพี่น้องตะเบนกะไก่สตอ๊อกเดี๋ยวนาะบรรยากาศตอนคำก็ดีขนาดเด้อ ยอะมากเลยนี่คนดกซอยพี่น้องอ้ยไรประมาณสายาเดียวคนดกซอยได้ซีมากเด้ดกไหวเลยซโซอะไรโซ่ใจอะไกันเี่แต่ว่านุ่งแล้วเป็นเหตุช่วงกบฟาขาวเขี้ยวแดง่อยไก่กระตุ้นลคนไมา พี่เวทเนาะโอ้โลไวเลยสูบ,บ,ต,บตอนนี้ฮากะโลกขากา้าวกะสิคืนเด้อพี่น้องตอนนี้ให้น้องโซนับนับนับ 9าวเฮาของอันนั้นเก็ลบเบิ่งตอนแดงได้24มาดเนาะทุกคนได้24มาดโซนับพ่อแม่แต่เบิ่งโซนับดีๆเด้อ หอดบัตอชำคนนนากานรด้นับรอนับรอบโห้ซวเจวเ็บสามสิบสาวเกาแลวกัสามสิบที่แหละอะไร ามสิบเกาสี่สิบบนี้สีิบเอ็ดนี้เออสิบแปดสีิบเกาห้าสิบห้าสิบหกแล้วเรียบร้อยแม่นบ่เออขึ้นได้วันนี้ ป้าุกคนหาก็สิไะขึน้นฟ้าเพิ่นเด้อเด้อพราะว่าค่ำนล้วเนาะไปโซเฮาขึ้นเกือบเอื้อยอยู่ซ้ายเด้มีแดงงัวมันเออมากเาากือบเอื้อยสรุปเดี๋ยวจะได้กะจักหมัดเจ้าได้ฮะได้แ้หาหามัด เออเออโอ้หมูแดงกินแดงกินแดงกินอันนี้เป็นน้องโซเดี่ยงปลาป่ะน้องนี่โซเดี่ยงปลาอย่างปลาเนี้ยขึ้นมาหอดเท้านหอดเจียงน้องโซเดบร้อยเป็ดน้องโซเป็ดกาลายีดีเป็ดกาลายนาโซยิ่เตียไปใส่ดิ มื่อยบ่เฮาก็ขึ้นเฮาเทือนไปที่เรียบร้อยเลยนะค่อยมีตะขี้ตมมาจังเนาะทุกคนมันเป็นห้อยเพราะว่าข่อยมเสือมันแดดได้นะก็ก็เด้ต้องมัดเนาะก็คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะทุกคนากอกับผ้าเนาะผ้าลงดกกาแล้วก็ลำหน้าเนาะทุกคนเนาะกาก่อนสิจบคลิปนี้เฮาก็ต้องฝากเนาะเบิ่งที่ได้ฝากเนาะทุกคนฝากกดไล์กดแชร์กดติดตามให้คลิปากอนเด้อเนาะ จอเป็นกำลังใจให้สาวโกอและก็น,น้องอ้อยเด็กน้องทุกคนมาวิดลิปพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนสำหรับคลิปสาวโก,ก้กำน้องโซกับสิคอลาไปก่อนน้องพี่น้องบ๊ายบายโซ่บ๊ายบาย,าบาย,บายนะ